ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆจากนักเขียนที่น่ารักที่สุดคนนี้ แอดขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันให้เยอะๆนะครับ คำเตือน นิยายเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน อาจจะมีพฤติกรรมรุนแรงและคำพูดที่ไม่สุภาพสอดแทรกในเนื้อหา เรื่องราวที่สร้างสรรค์ขึ้นนี้ ล้วนแต่เป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้น เพื่ออรรถรสในการรับฟังเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะพาดพิงถึงสถานที่หรือบุคคลใดทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ ตอนที่101 ดำเนินการตามแผน Part 4 ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ช่วงนี้ มีคนชอบเข้ามาตอนที่ผมกำลังเหม่อลอย หรือกำลังเพ้อฝันอยู่ตลอดเลย อย่างเช่น คุณอัชวิน และก็คนของตระกูลอังการฟานั่นแหละ ตัวดีนักเชียว เมื่อคุยกันไปเรื่อยๆ ผมถึงได้รู้สึกว่า คุณอัชวิน ต้องมีความทุกข์อยู่ในใจแน่ๆ ผมเงียบ คุณอัชวินก็เงียบ ผมถึงได้รู้ว่าเขามีอะไรบางอย่างที่อยากจะพูดแต่ เลือกที่จะเก็บมัน เอาไว้ในใจเพียงคนเดียว คุณอัชวินครับ ผมคิดว่าเป็นคุณเองมากกว่า ที่ไม่กล้าไว้ใจคนอื่น ผมทิ้งท้ายบทสนทนาระหว่างเราแบบฝากเอาไว้ให้คิด แล้วก็กลับมาคว่ำแก้วบักบันนี่ คู่ของผมกับคุณครามเอาไว้ในตู้เก็บส่วนตัว แล้วเราก็กลับบ้านกัน เย็นวันนี้ผมก็ยังมีนัด ที่จะคอกลุ่มกับคุณวิมลเลขาอีกเช่นเคย และแล้ววันนี้ ผมก็พลาดที่จะนัดคุยกับคุณอาเข้าจนได้สินะ ผมเชื่อแน่ๆว่าเขาเอง ก็อยากจะคุยกับผมเหมือนกัน เอาไว้สักวัน เราต้องได้คุยกันแน่ๆครับคุณอา สวัสดีค่ะหัวหน้า ท่านประธานอยู่ไหมคะ อยู่ครับ แต่ เขาไม่สนใจหรอก <coughs> ผมสนใจคุณตลอดเวลา รู้ยัง เสียงของท่านประธานบริษัท ที่ยังคงไม่ถอดคราบออกมาจากมาดเข้มของเขาสักที มันคงติดกลับมาถึงที่บ้านด้วย เสียงทุ้มต่ำดังแทรกเข้ามาถึงปลายสายทำให้ต้องรีบหลบหน้ากันจ้าละหวั่นเลย ผมหันควับกลับไปมองอีกคน ที่ยังนั่งทำงานอยู่ที่เดิมไม่ได้เดินมาซะหน่อย ตกอกตกใจหมดเลย เขายิ้มมุมปาก พร้อมกับยักคิ้วให้ผม จนผมรีบม้วนหน้าแดงกล่ำของผมกลับมาแทบไม่ทัน คำพูดเมื่อกี้บ่งบอกให้รู้ว่า เขาคอยจับตามองทุกการกระทำและทุกความเคลื่อนไหวของผมสินะ บอกตามตรง ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรที่ผมสามารถปิดบังเขาได้สักเรื่อง แม้แต่ความคิดของผม ในบางครั้งเขายังสามารถอ่านมันได้เลย ถ้าเขาตั้งใจจะอ่านมันจริงๆ แค่เคยโดนผมไม่พอใจเข้าเท่านั้นเองแหละ ผมก้มหน้างุดลงมองเพื่อนในปลายสาย ขบเม้มริมฝีปากร่างแน่น ก็เขินนั่นแหละ แล้วทุกคนก็เงียบ ไม่มีใครพูดอะไรต่อ คงต้องเป็นผมสินะที่ต้องเริ่มบทสนทนานี้ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน คุณอัชวินเป็นลูกของคุณอาจริงๆเหรอครับเนี่ย ก็ใช่นะสิคะ ในที่สุด ไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับหน้าจอโทรศัพท์ของผม หรือเป็นเพราะ คนข้างหลังที่มันนั่งแหมะลงข้างๆ แล้ววางฝ่ามือหนามาปะทะกับก้นงอนๆของผมอีกแล้ว ทันทีที่เขานั่งลง หน้าจอโทรศัพท์ก็ดับพึบไป เป็นฝีมือคุณหรือเปล่าครับ แล้วพวกคุณคุยเรื่องอะไรกัน นินทาเรื่องคนในตระกูลผม ถูกไหม คุณคราม ผม โบจุน ผมบอกคุณแล้วไง ว่าถ้ามีอะไรให้ถามผมคนเดียว ไม่ต้องไปถามคนอื่น ก็คุณไม่เคยอธิบายอะไรให้ผมฟังเลยสักเรื่อง จนผมต้องไปถามคนอื่นไงล่ะ ต่อไปนี้ให้คุณถามผมทุกเรื่อง ผมจะตอบคุณทุกเรื่อง ให้คุณถามกับผมแค่คนเดียว ไม่ต้องไปถามใคร ตกลงไหม สัญญาแล้วใช่ไหม ว่าจะตอบทุกเรื่องน่ะ ผมยื่นนิ้วก้อยน้อยๆ ลงไปเกี่ยวกับนิ้วก้อยหนาๆของเขาอย่างถือวิสาสะ แถมเกี่ยวเอาไว้แน่นด้วย เพื่อกันไม่ให้เขาสะบัดออกได้ แต่ในวงเล็บ ถ้าเขาจะสะบัดออก อย่างเขาก็ทำได้อยู่ดี โบจุน ผมสัญญาแล้วว่าผมจะปกป้องคุณ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่คุณก็ช่วยสัญญาหน่อยได้ไหม ว่าจะไม่ทำอะไรที่มันเป็นอันตราย โดยเฉพาะการเข้าใกล้คุณอาของผม เขาอันตรายมาก อยู่ให้ห่างจากเขา สัญญานะ อันการาฟาครามเกี่ยวนิ้วมือผมแน่นเลยทีเนี้ย เขาให้ผมสัญญากลับว่าจะไม่เข้าใกล้คุณอาของเขาอีกแล้ว ในที่สุดก็ถูกจับได้ อีกครั้งแล้วสินะ เรื่องแผนการของผมมันล้มเหลวไม่เป็นท่า จะพูดอะไรได้ล่ะ นอกจากรับปากกับคนตรงหน้าว่าจะไม่ทำอะไรที่เสี่ยงอันตรายแบบไม่คิด หมายถึงแบบที่คิดเอาไว้นะ หมดกัน แผนการของโบจุน ทำไมคุณอัชวินถึงยอมแต่งงานกับคุณโจรล่ะครับ ดูก็รู้ เขาค่อนข้างเป็นคนหัวดื้ออยู่นะ ไม่น่าจะยอมอะไรง่ายๆ อันที่จริงเรื่องของครอบครัวนี้ ผมก็ไม่ค่อย จะได้เข้าไปยุ่งสักเท่าไหร่ อุ๊ย จะบอกว่าเรา ยุ่งเรื่องครอบครัวคนอื่นเหรอ ผมไม่ได้ว่าคุณ แค่จะบอกว่า ถ้าให้ผมเดา วินเขาคงยอม เพราะว่ามันเป็นคำพูดของพ่อเขา วินถูกตามใจมาตั้งแต่เด็ก ถูกเลี้ยงดูมาแบบอย่างดี นี่อาจจะเป็นสิ่งแรก สิ่งเดียว และสิ่งสุดท้าย ที่พ่อของเขาจะขอก็ได้ ผมหันควับไปหา คนที่ ผมติดอยู่ในอ้อมแขนแกร่งของเขาทันที ที่พบว่าเขาแอบอ่านความคิดของผมอีกแล้ว แต่แล้วก็ต้องใจเย็นลง เพื่อฟังเขาอธิบายความคิดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและอ่อนโยน มือข้างหนึ่งที่ผมนอนทับแขนอยู่ก็ยกขึ้นมาลูบศีรษะของผม ส่วนอีกข้าง ก็ยกขึ้นมา นวดเค้นสะโพกกลมกลืนของผมอย่างเพลิดเพลินสบายใจเชียว แต่ก็เอาเถอะ ถือว่าต้องยอมเปลืองตัวกันหน่อยเพื่อข้อมูลสำคัญของผม คุณอ่านความคิดผมอีกแล้วนะ ผมไม่ถามแล้ว <laughs> ผมไม่อ่านแล้ว ถามมาถามมา ผมยอมแล้ว ทันทีที่ผมหันหลังคว่ำให้กับเขาแบบอัตโนมัติ แต่ต่อจากนั้นก็ต้องถูกจับให้พลิกหันกลับมาอีกครั้ง เมื่อน้ำเสียงออดอ้อนจากเขา แว่วเข้ามาออดอ้อน ผมก็แพ้ทั้งปีนะแบบเนี้ย ก็ได้ ผมจะถาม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 ให้คุณตอบไม่ทันเลยคอยดู งั้น คืนนี้ ผมจะทำให้คุณ หายใจไม่ทันเลยเหมือนกัน ตกลงนะ กลคนโกงเจ้าเล่ห์นักเชียว เขาก้มลงจุมพิษที่ริมฝีปากของผมดูดกลืนเอาน้ำหวานในโพรงปากของผมจนหมดเกลี้ยงไม่เหลือไว้ให้กลืนลงคอเลยสักหยด ผมคว้าหมัด กำที่เสื้อตรงอกกว้างของเขาจนยับยุยี่ คุณคราม โอบร่างสั่นระริกของผมไว้แน่นจนแทบจะหายเข้าไป รวมร่างกับร่างแก่งของเขาอยู่แล้ว ก่อนถอดริมฝีปาก ของผมออกมา ก็เกือบจะหายใจ แทบไม่ทันอย่างที่เขาว่าจริงๆ จะขาดใจตายอยู่แล้วเชียว ตอบคำถามของผมก่อนนะครับ แล้วจะทำอะไร ก็ค่อยทำ ผมขอถามอีกแค่คำเดียว <laughs> ก็ได้ ถามมาสิ รอนานกว่านี้ ยังรอแล้วเลย คุณว่าคุณอัชวินกับคุณโจร เขารักกันไหมครับ ผมไม่รู้ความคิดพวกเขาหรอก ช่วงหลังจากที่แต่งงาน มีข่าวเสียหายหายเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง แล้วก็เรื่องผู้ชายของโจร เขาก็ดูน้อยลงนะ อาจจะเป็นเพราะว่าต้องรักษาหน้าพ่อตาละมั้ง ก็เลยไม่ค่อยมีข่าว หรอครับ คุณถามเรื่องนี้ทำไม หรือว่าคุณคิดจะจีบคุณโจรเขาจริงๆเหรอ ใครบอกคุณ ว่าผมจะจีบคุณโจรน่ะ ผมอยากให้พวกเขารักกัน ความรัก มันจะทำให้พวกเขามีความสุข <laughs> โบจุนจ๋า ความรักอยู่ที่ใจของคนสองคน ไม่มีใครบอกใครได้หรอกนะ แต่ถ้าจะถามผม ตอนนี้ผมรักคุณมาก มากจนรอไม่ไหวแล้ว <laughs> คนบ้า และแล้ว เจ้ามังกรตัวร้าย ก็ลงมือจู่โจมผม จนไปไม่เป็น เขากอดรัดฟัดเหวี่ยงผมอย่างโหยหามานาน ตั้งแต่ผมป่วยจนหาย จนมาถึงวันนี้ ถือว่าเขาอดทนมากกับเรื่องนี้ รอยช้ำๆจากการขบกัด จากฟันแหลมคม และรอยดูดเป็นจ้ำจากริมฝีปากหยักถูกระบายสีไปทั่วร่างกาย เขาบอกว่า จะทำให้ผมหายใจไม่ทัน เขาก็ทำอย่างที่ว่าจริงๆ ใจผมแทบขาดเลย แรงกระแทกจากคนร่างยักษ์ที่กระหน่ำลงมาจนร่างบางของผมบอบช้ำ จนทำให้เช้าวันนี้ผมต้องนอนพักอยู่ที่บ้านตามอัธยาศัย วันนี้ผมเจ้าปอมและแวนเนตเฝ้าบ้านตามระเบียบพัก ในขณะที่ผมกำลังรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ที่อยู่ตรงข้างระเบียงที่ยื่นออกไปจากห้องนั่งเล่น ที่อยู่บนชั้นสองของคฤหาสน์ เจ้าปอมก็นอนแผ่อาบแดดสบายใจอยู่บนโต๊ะอาหารใกล้ๆกับที่ที่ผมยืนอยู่ ส่วนเจ้าแวนเน็ต เจ้าสิงสีเงินขนสีเมฆก็เดินวนเวียนคลอเคลียไม่ได้ห่าง เสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์มือถือของผม ก็ดังขึ้นรัวๆเลย ผมวางมือจากกิจกรรมที่ทำอยู่ เช็ดมือที่เปียกชื้นจากการดูแลต้นไม้มาถูกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเข้มที่ใส่แบบลวกๆก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มาเลื่อนรับปลายสายทางในทันที สงสัยจะเป็นคุณคราม คุณครามเหรอครับ โบจุน นี่อาเอง ได้ยินว่าไม่สบาย อาขอไปเยี่ยมได้ไหม และแล้ว รอยยิ้มที่ฉีกอยู่บนใบหน้าของผม ก็ถูกกลบเกลื่อนด้วยน้ำเสียงสักๆของผู้ชายวัยกลางคนที่กำลังขอที่จะเข้ามาเยี่ยมอาการป่วยของผม เพื่อ ขนาดตอนที่ผมป่วยสาหัสปางตาย ที่สถานพยาบาลของคุณหมอโจเซฟ ยังไม่เห็นหน้าเขาไปเยี่ยมเลยสักครั้ง แล้วทำไมวันนี้แค่ไข้หวัดธรรมดา ถึงยังจะขอมาเยี่ยมกัน ผมไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับคุณอา พรุ่งนี้ก็จะไปทำงานได้แล้ว อาได้ยินจากอเล็กว่าลาป่วยก็เลยเป็นห่วง อเล็กนี่มันไม่ไหวจริงๆยังจะมาทำงานอยู่อีก แทนที่จะอยู่ดูแลคนรักซะก่อน ผมไม่ได้เป็นอะไรมาก อย่าตำหนิคุณครามเลยครับ ถ้าอย่างนั้นก็ออกมาเจออาหน่อยได้ไหมล่ะ อามีเรื่องจะคุยด้วย เรานัดเจอกันที่ ถ้าอย่างนั้นมาที่บ้านก็ได้ครับ ผมจะออกไปเปิดประตูให้ เชิญคุณอานะครับ เอาอย่างนี้นะ ตามนี้ เจอกันที่นี่ คงปลอดภัย กว่าให้ออกไปเจอกันที่อื่น ถ้าเกิดอะไรขึ้น แวนเนต มันคงจะสื่อถึงเจ้านายของมันได้ ว่าให้รีบกลับมาช่วยเรา อย่างน้อย ที่นี่ก็ยังมีปอม และก็แวนเนตอยู่เป็นเพื่อน อย่างน้อย ปอมเอง ก็อาจจะสื่อ ถึงอนาล็อก แฟนของมัน ให้มาช่วยเราได้เหมือนกัน ผมสัญญา ว่าผมจะรอบคอบ ให้มากๆครับคุณคราม ถ้าเกิดอะไรขึ้น ก็รีบกลับมาช่วยผมด้วยนะครับ คุณคราม จบไปอีกหนึ่งตอนแล้วนะครับ สำหรับนิยายเรื่องจากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกหรือเปล่า หวังว่า คุณผู้ฟังทุกท่านจะมีความสุขในการรับฟังนิยายของแอดนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือน คลิปหน้าก่อนใครนะครับ บ๊ายบายนะครับ ฝากติดตามนิยายของช่อง ปริยวิศว์นิยายเสียงกันให้เยอะๆนะครับ